ถีบส่งมะละกอ
ใช้ถีบมาต้นมะละกอ มันก็เอาไปใช้
ไม่เจียเอาไปที่ปลา
อย่าไปที่บ้า
ไอ้ไอ้โยโยก่อน
บ้าบ้าบ้า
ไอ้โยเอามามาไอ้เจียเจีย
เออแล้วแบบว่า
เออไอ้เจียถีบปลาไอ้เจียมึงไม่กล้านี่นี่
เอาไอ้
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเอาเบิร์ดดีกว่าเบิร์ดทำไมแล้วฉีถีบเลยเบิร์ดตรงนี้มะละกอ
เออเบิร์ด
อย่าไม่เบิร์ดต้องทำก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจีบเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำทำทำได้เอาทีทีพร้อมพร้อมเอาเอาพร้อมพร้อมเอา
ไปขอกล้องสปีดพร้อม
ไป ทำ ทำท่าทำท่า
ถีบเลยนะ
มือด้วยมือมือเออเออเออเก่งมากลูกเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ ชี้อย่าเพิ่งชี้อย่า
มันเขียดเลยขนาดนั้น
เอาเบิร์ดเบิร์ดเอามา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 
เอาอีกลูก
เอามาเออเออเออเอาทีนี้อ่าพอทำท่าเนี้ยชี้ เบิร์ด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 ถอยหลังมาหน่อย
อยู่ตัวต้นมะละบอกแล้ว
ชี้มาเงี้ย ชี้ไอโยคนละมุมไก่ปอนะชี้ไปดิ
ไม่ข้างหลัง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 แล้วแบบ
หลบหลบหลบไอ้หลบชี้กระโดดถีบเลยกระโดดถีบตัวนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแบบนี้เบิร์ดเบิ
รถมารถมา
ระวังนะระวัง
ร์ดเบิร์ด
ไว้ไว้รถรถรถไว้เอ้ยรถ
ระวังหักกันด้วยนะ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดอยู่ห่างเนี้ย
ไว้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 รถไว้รถรถ
เบิร์ดอยู่ห่างเนี้ยเบิร์ดอยู่ห่างเนี้ย
มาดู acting ไอ้เต้ากันนะ ดู act ดู acting เต้ากัน
แล้วก็ถีบอะแล้วก็แบกเหมือนเหมือนโกรธมะละกออะ แต่แต่เบิร์ดทำอันนี้ก่อนไงหิวไงหิวไงอ่ะเบิร์ดทำเอาเบิร์ดมางานห่างห่างห่างเบิร์ดห่างเดี๋ยวฉีกระโดดถีบ
inner มาเต็ม
ไอ้ฉีเตรียมฉีกระโดดถีบแล้วฉีกระโดดถีบเลยอ่ะเบิร์ดถีบเบิร์ดถีบเบิร์ดถีบ
บอสทีบทีบทีบลูก
ถีบ อ๋อไอ้ไปถีบถีบมามาลุมมาลุมดิเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ๋อ
ทีกันเอง
ไอ้ไปไอ้ไปไป ไอ้ทีเลยเหยียบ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 ไปเหยียบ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 ก็เออเหยียบเออเหยียบเหยียบเหยียบลูกเออเหยียบเหยียบเฮ้ยแบบโกรธกันนะลุมลุมมามามา
ไม่ใช่แล้ว ครับเสีย
มามามานี่นี่
พี่ระวังโดนไม้
โอ้หลบทันหลบทันครับ ครับพี่
ลงหมดเลยเมื่อกี้น้ององน้องอันไปหมดเลย
เอาเอาช่วยกันลุมลุมจับ
สมจริงมาก
กระทืบกระทืบกระทืบเอาเหยียบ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 
กินต้มมะละกอโมโหจัดเลยนะ
เหยียบเหยียบเหยียบ
เร็วเร็วเร็ว
เอายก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 ต้นขึ้นยกต้นขึ้น
มะละกอบอกฉันผิดอะไร
แบกแบกแบกด้วยกัน
เพราะว่ากินกินแต่มะละกอไง
แบกแบกแบก ถอนถอน
เบื่อกินต้มมะละกอ
อ๋อมะละกอพี่หมอปลานะไล่พี่หมอปลา
เอ่อ
ถอนถอน
เอ่อมะละกอกินต้มมะละกอไม่อยากกินไงฮะ
แบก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 
โกรธ ที่ได้ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยมานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้
อันนี้ อันนี้ อันนี้บรรยากาศแบบ ครับครับลงครับ
มาถือ
มันว่าอะไรนะ
ตำส้มตำได้ตั้งหลายจานนะไบร์ท
ไม่กินแต่มะละกอไม่อยากกินมะละกอ
ตำส้มตำได้ตั้งหลายจานนะไว้บอกคือเสียดายมากดูหน้าตาแบบ
เอาถือถือถือมากอถือมากอ นี่ถือมากอสองมือ
ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยตำส้มตำได้ตั้งหลายจาน
เอาถือมากอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจ้องถือมือเอานิดเดียวเดินนิดเดียวพอเอาแค่นิดเดียว
มาเดินมาลูกโอ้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 
เอาพอพอนั่นแหละ
ยอดเยี่ยมมาก
ไปไปไปกินหมูกระทะกัน
อ้าวเสียเสียต้นมะละกอทับเสีย
ต้มมะละกอ
ต้นมะละกอทับเสียเมื่อกี้
ไปรถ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 
จริงๆแล้วต้นมะละกอไม่ผิดหรอกครับ
ต้นมะละกอไม่ผิด
แต่ว่าไม่อยากกินมะละกออีกไง
ไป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 
อ๋อ
ครับ
เขาพูดได้หนูว่าเขาเขาอยากจะพูดคำนี้แหละ
เดี๋ยวไปฉลองปิดกองกัน
นะ
ปิดกองถ่าย
ไบร์ทบอกว่าตำส้มตำได้ตั้งหลายจาน
ไบร์ทขึ้นมาไบร์ทไบร์ทขึ้นมาเร็ว ไม่มาไม่มา ไม่มาไม่มา ฉลอง เอ่อ ฉลองปิดกอง โดยการกินหมูกระทะ เสร็จเรียบร้อย เบิร์ด inner เรามาเต็มเหมือนกันนะเราอะ
เก่งนะ
inner เราอะสุดยอดนะ ฮะ
มื้อกลางวัน
มื้อกลางวันคืออะไรมื้อกลางวัน
นัดเดท
รู้เรื่องหมดเลยเนี่ย
นัดเดทรอกลางวัน
อัปเดตรองวันนะเต้
หมอเกศตอนเช้า
ปิดกองปิดกอง
ขี้เกียจตื่นหรอหรือตื่นได้ทุกเมื่อ ไม่เชื่อหรอก เดี๋ยวก็